ครั้งนี้ประชาธิปัตย์นะครับยืนบนหลักการในการที่จะกระจายอำนาจเชิงลึกโดยเฉพาะจังหวัดชายแดนใต้หรือปัตตานีนะครับประเด็นต่อมานะครับเรื่องของ กระบวนการสันติภาพนะครับ หรือการกระจายอำนาจนะครับ เรื่องการเมือง ที่ เราพยายามเรียกร้องในการที่จะให้ประชาชนทุกคนนะครับแล้วก็คนทุกกลุ่มที่อยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ต้อง ระกำลำบากกับ สถานการณ์ตลอด ยี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา แล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับที่พวกเราทุกคนที่อยู่ในพื้นที่พยายามต่อสู้จนกระทั่งว่ามีกระบวนการสันติภาพเกิดขึ้นมาในระยะเวลา สิบ กว่าปีที่ผ่านมา แต่ด้วยความเคารพนะครับพรรคประชาธิปัตย์ มีเจตนารมณ์สำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือประชาธิปไตยกระจายอำนาจนะครับครั้งนี้ประชาธิปัตย์นะครับยืนบนหลักการในการที่จะกระจายอำนาจเชิงลึกโดยเฉพาะจังหวัดชายแดนใต้หรือปัตตานีนะครับเรื่องของการยอมรับอัตลักษณ์ปัตตานีหรือชายแดนใต้เนี่ยนะครับ ให้เกิดมาอย่างเป็นรูปธรรมและพัฒนาต่อยอดจากเดิมที่พรรคประชาธิปัตย์เคยตรากฎหมายนะครับออก ศูนย์บริหารราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบตนะครับซึ่งณเวลานั้นเนี่ย มันเหมาะสมกับช่วงเวลาหรือห้วงเวลาหรือสถานการณ์หรือบริบทในช่วงการทางวันนั้น แต่ผมขอกล่าวอย่างนี้นะครับก่อนที่ผมจะลงลึกในประเด็นสันติภาพเนื่องด้วยเวลาเหลืออีกไม่ถึงในนาทีเนี่ยนะครับหลักการหรืออุดมการณ์หลัก ของประชาธิปไตยกระจายอำนาจครั้งนี้ประชาธิปัตย์ยืนหยัดนะครับว่าเราจะสร้างกลไกที่สามารถสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมจากคนทุกกลุ่มนะครับจากค่านิยมของสังคมปัตตานีให้เด่นชัดมากขึ้นและเป็นกลไกสำคัญในการที่จะนะครับหล่อหลอมความต้องการนะครับหล่อหลอมสภาพปัญหาที่เราสะท้อนกันเมื่อช่วงเช้าเนี่ยนะครับเพื่อหาทางออกร่วมกันจากชุมชนทุกชุมชนนะครับจากประชาชนทุกคนและก็จากคนทุกกลุ่มของจังหวัดของชายแดนใต้หรือของปัตตานีนะครับเพราะฉะนั้น ผมในฐานะตัวแทนของพรรคประชาธิปัตย์ อยากจะอยากจะเรียนขอกับทุกท่านนะครับในการใช้สิทธิ์ใช้เสียงในครั้งนี้นะครับให้เป็นไปตามการเมืองที่มันสุจริต